เอาละครับท่านผู้ชมเกาะขอบจอเอาไว้ให้แน่นๆแล้วกันครับ เพราะว่าคลิปนี้น่ะในไลฟ์ ThaiWikiHow ก็กำลังจะพาทุกท่านนั้นไปดำดิ่งลึกลงไปอีกกับเรื่องราวของโลกฟิสิกส์อนุภาค เล็กจิ๋วก็จริงครับ แต่ยิ่งใหญ่ซะไม่มี มันเหมือนกับเวลาที่เราดูเม็ดทรายเล็กๆนั่นแหละครับ แต่พอนำมารวมกันเยอะๆแล้ว มันก็กลับกลายเป็นทะเลทรายอันกว้างใหญ่ได้ เราก็เคยพูดถึง CERN ศูนย์รวมหัวกะทิของเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่มารวมตัวกัน เพื่อไขปริศนาของจักรวาลกันแล้วนะครับ ใช่แล้วครับ ที่นั่นน่ะก็เปรียบเสมือนกับวัดเส้าหลินของวงการฟิสิกส์อนุภาค ที่นักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลกนั้น ต่างก็พากันหลั่งไหลมาฝึกฝนวิทยายุทธกัน และอาวุธคู่กายของพวกเขาก็คือ เครื่องเร่งอนุภาคยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้างเหมือนกับเรือเหาะในหนังจีนกำลังภายในเลยครับ ที่ใช้เดินทางท่องยุทธภพ แต่เครื่องเร่งอนุภาคของเรานั้น มันใช้เดินทางสำรวจโลกของอนุภาคเล็กๆ ที่ยิ่งกว่าปลายเข็มอีกครับท่านผู้ชม ทุกท่านจำซิงโคไซโคตรอนหรือ เอส ซี ได้ไหมครับ เครื่องเร่งอนุภาคเครื่องแรกของ CERN ที่เปรียบเสมือนกับกระบี่ไม้ไผ่ที่ใช้ฝึกวิทยายุทธขั้นพื้นฐาน ถึงแม้ว่าจะดูธรรมดา แต่ก็ทรงพลังเหมือนกับหลวงจีนตักหมอ ที่ใช้ไม้กวาดกวาดลานวัด จนบรรลุวิทยายุทธขั้นสูงสุด เอส ซี ก็เช่นกันครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กจิ๋วเมื่อเทียบกับเครื่องเร่งอนุภาคในปัจจุบัน แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ที่ทำให้เกิดการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ เหมือนกับการค้นพบตำราพิชัยสงครามที่หายสาบสูญไปนานแล้วนั่นเอง หนึ่งในการค้นพบที่สำคัญจาก เอส ซี ก็คือไพออน อนุภาคที่นักฟิสิกส์คาดการไว้ แต่ยังไม่มีใครเคยพบเห็น เหมือนกับพญานาคในตำนานที่เล่าขานกันว่ามีมาแต่โบราณ แต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้พบเห็นตัวจริงสักที จนกระทั่งในที่สุดครับ นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็ได้เจอตัวจริงเสียงจริงของไพออน การค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยทีเดียว ยิ่งกว่าการจับพญานาคได้เสียอีก และมันก็ได้ทำให้ CERN นั้นกลายเป็นศูนย์กลางของการวิจัยฟิสิกส์อนุภาคที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ CERN น่ะก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ พวกเขาอ่ะมุ่งมั่นพัฒนาอาวุธให้ทรงพลังยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับจอมยุทธที่ต้องฝึกฝนวิทยายุทธอยู่เสมอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โปรตอนซินโครตรอนหรือ พี เอส ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ พี เอส นั้นสามารถเร่งอนุภาคให้มีความเร็วสูงยิ่งกว่าเดิม ชนกันแรงยิ่งกว่าเดิม เหมือนกับการอัปเกรดกระบี่ไม้ไผ่ให้เป็นกระบี่เหล็กกล้าครับ แข็งแกร่งยิ่งขึ้น คมขึ้น พี เอส นั้นก็เช่นกันครับ มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาอนุภาคได้ละเอียดขึ้น ค้นพบสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นอีกด้วย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด CERN นั้นก็ได้สร้าง ไอโซ สถานที่สำหรับการผลิตและศึกษาไอโซโทปกัมมันตรังสี ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าไอโซโทปน่ะคืออะไร ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยครับ ทุกท่านลองนึกถึงภาพขนมครกนะครับ ไอโซโทปน่ะก็จะเหมือนกับขนมครกที่มีไส้แตกต่างกัน บางอันนั้นก็มีไส้หวานครับ บางอันก็มีไส้เค็ม ไอโซก็จะเหมือนกับเตาขนมครกครับที่สามารถทำขนมครกได้หลายไส้ ซึ่งขนมครกแต่ละไส้นั้นก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไป นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ศึกษาไอโซโทปเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น การแพทย์ การเกษตร และอุตสาหกรรม เหมือนกับที่เราใช้ขนมครกครับ ทำอาหารได้หลากหลายอย่าง ทั้งคาวหวานนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้ก็คือ หนึ่งในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สุดของ CERN การพัฒนา Intergalactic Stretch Ring หรือ ไอ เอส อาร์ ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไอ เอส อาร์ นั้นก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟิสิกส์อนุภาค ด้วยการชนลำแสงโปรตอนสองลำเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรก เหมือนกับการที่ขุนศึกสองคนนั้นปล่อยพลังลมปราณใส่กันเลยทีเดียวครับ การชนกันของลำแสงโปรตอนนั้น มันก็ทำให้เกิดพลังงานมหาศาล และนี่แหละก็คือจุดกำเนิดของ Hadron Collider เทคนิคการชนอนุภาคแบบใหม่ ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาพลังงานสูง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการค้นพบอนุภาคฮิกส์หรืออนุภาคพระเจ้าในเวลาต่อมา ไอ เอส อาร์ นั้นก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องเร่งอนุภาคธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนกับโรงเรียนสอนวิชาเร่งอนุภาคเลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของเทคนิค Stochastic Cooling มันเหมือนกับเคล็ดวิชาที่ช่วยพัฒนาเทคนิคเทคโนโลยีครับ เครื่องเร่งอนุภาคสมัยใหม่ ไอ เอส อาร์ นั้นก็เช่นกันครับ ความสำเร็จของมันโดยเฉพาะเทคนิค Stochastic Cooling นั้นก็เป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่การสร้างเครื่องเร่งอนุภาคที่ยิ่งใหญ่กว่า และนั่นก็คือ แอล เอช ซี หรือ Large Hadron Collider นั่นเองครับ แอล เอช ซี ก็คือเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์นั้นเคยสร้างขึ้นมาเลยนะครับ มันใหญ่โตมโหฬารสร้างขึ้นมาเพื่อไขปริศนาอันลึกลับที่สุดของจักรวาล แอล เอช ซี นั้นก็ตั้งอยู่ใต้ดินที่ CERN ครับ มีลักษณะเป็นวงแหวนขนาดมหึมา ยาวถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ท่านผู้ชมลองนึกถึงภาพวงแหวนขนาดใหญ่วางอยู่ใต้ดิน ยาวขนาดที่วิ่งมาราธอนรอบวงแหวนนี้เล่นเอาหอบเลยนะครับ แอล เอช ซี มันก็คือเครื่องจักรที่เร่งอนุภาคให้มีความเร็วสูงครับ ชนกันตุ้มตามเหมือนกับการจำลองเหตุการณ์บิ๊กแบงจุดกำเนิดของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ใช้ แอล เอช ซี เนี่ยครับ เพื่อที่จะศึกษาแรงพื้นฐานที่ก่อร่างสร้างจักรวาลขึ้นมา เหมือนกับการย้อนเวลากลับไปดูว่าตอนเริ่มต้นจักรวาลขึ้นมาน่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันนะ การศึกษาอนุภาคมูลฐานที่เกิดขึ้นจากการชนกันด้วยความเร็วสูง มันก็จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์นั้นสามารถเข้าใจกฎพื้นฐานของฟิสิกส์ ไขความลับการทำงานของจักรวาลในระดับที่เล็กที่สุด เหมือนกับการแกะกล่องสุ่มครับ ยิ่งแกะนั้นก็จะยิ่งเจอของข้างใน แอล เอช ซี นั้นก็เช่นกัน ยิ่งชนกันนั้นก็จะยิ่งเจออนุภาคใหม่ๆ แอล เอช ซี นั้นมีลักษณะเป็นอุโมงค์วงกลมขนาดยักษ์ ข้างในนั้นมีลำแสงโปรตอนพลังงานสูง สองลำวิ่งสวนทางกันด้วยความเร็วใกล้เคียงกับความเร็วแสงนั่นก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง เร็วมากๆครับ เร็วขนาดที่ว่าถ้าโปรตอนใส่รองเท้า คงวิ่งจนรองเท้านั้นสึกไปหลายคู่แล้ว แอล เอช ซี นั้นก็ใช้เทคนิคพิเศษครับที่เรียกว่า Radio Frequency Cavity ในการเร่งความเร็วโปรตอน Radio Frequency Cavity นั้นก็คือท่อพิเศษที่วางเรียงรายอยู่ภายใน แอล เอช ซี ท่อเหล่านี้ก็จะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สลับกัน เมื่อโปรตอนวิ่งผ่าน สนามไฟฟ้าก็จะผลักให้โปรตอนนั้นมีความเร็วเพิ่มขึ้น จนเกือบเท่าความเร็วแสง เหมือนกับการที่เราอ่ะวิ่งบนลู่วิ่ง แล้วก็มีคนที่คอยผลักเราจากข้างหลังครับ เรานั้นก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น แต่หลายๆท่านนั้นอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมโปรตอนที่วิ่งด้วยความเร็วสูงอ่ะจึงไม่วิ่งเป็นเส้นตรง แต่กลับวิ่งวนเป็นวงกลมภายใน แอล เอช ซี ได้คำตอบนั้นก็ซ่อนอยู่ในระบบแม่เหล็กอันทรงพลังของ แอล เอช ซี นั่นเองครับ โดยธรรมชาติแล้วโปรตอนนั้นก็จะเป็นแบบอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าอื่นๆ คือมันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เว้นแต่ว่าจะมีแรงมากระทำ แอล เอช ซี นั้นใช้แรงแม่เหล็กความเข้มข้นสูงในการควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของโปรตอน แม่เหล็กเหล่านี้มันก็มีแรงดึงดูดแล้วก็ผลักบังคับให้โปรตอนน่ะวิ่งวนเป็นวงกลมภายใน แอล เอช ซี เหมือนกับการที่เราอ่ะมีลูกข่างครับ แล้วก็ใช้เชือกผูกไว้แล้วหมุนลูกข่างให้หมุนเป็นวงกลม เชือกก็คือแม่เหล็กครับ ลูกข่างนั้นก็คือโปรตอน แม่เหล็กของ แอล เอช ซี นั้นก็จะมีความเข้มข้นสูงมากถึง แปด เทสลา เทียบกับสนามแม่เหล็กโลกก็จะมีค่าเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เทสลาครับ แม่เหล็กของ แอล เอช ซี นั้นจึงทรงพลังมากพอที่จะเบี่ยงเบนวิถีของโปรตอนที่วิ่งด้วยความเร็วเกือบเท่าแสงได้ เหมือนกับการที่เราอ่ะใช้มือจับลูกบอลที่กำลังพุ่งตรงเข้ามาครับ แม่เหล็กก็คือมือของเราครับที่สามารถหยุดลูกบอลและก็เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของลูกบอลได้ และเพื่อให้ได้แม่เหล็กที่มีความเข้มข้นสูงขนาดนี้ แอล เอช ซี นั้นก็ได้ใช้เทคโนโลยีตัวนำยิ่งยวด ซึ่งทำให้แม่เหล็กทำงานได้โดยไม่สูญเสียพลังงานไฟฟ้า แต่ตัวนำยิ่งยวดนั้นทำงานได้ในอุณหภูมิที่ต่ำมากเท่านั้น คือประมาณ ลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส เย็นเยือกเหมือนกับยอดเขาหิมาลัยเลยทีเดียว ภายใน แอล เอช ซี นั้นก็จะมีลำแสงโปรตอนสองลำวิ่งสวนทางกันด้วยความเร็วสูงและถูกบังคับให้ชนกันในจุดที่กำหนดไว้ สี่ จุดตามวงแหวน จุดที่โปรตอนชนกันนั้นก็เปรียบเสมือนกับจุดกำเนิดของอนุภาคใหม่ เมื่อโปรตอนสองตัววิ่งชนกันด้วยความเร็วสูง พวกมันนั้นก็จะแตกออกกันเป็นเสี่ยงๆก่อให้เกิดอนุภาคใหม่หลายร้อยอนุภาค เหมือนกับรถสองคันชนกัน เศษชิ้นส่วนของรถนั้นก็จะกระเด็นไปทั่ว การชนกันของโปรตอนที่ แอล เอช ซี นั้นจึงเป็นโอกาสสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์นั้นจะได้ศึกษาอนุภาคต่างๆ รวมถึงค้นหาอนุภาคชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน แต่อนุภาคที่เกิดขึ้นจากการชนกันเหล่านี้ มันก็มีอายุสั้นมาก พวกมันนั้นจะสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการตรวจจับอนุภาคเหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ และเพื่อที่จะส่องดูสมบัติเหล่านี้ CERN ก็ได้สร้างกล้องจุลทรรศน์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเครื่องตรวจจับเอาไว้รอบๆสนามมวย แอล เอช ซี นี่นะครับ เครื่องตรวจจับแต่ละเครื่องนั้นก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป เหมือนกับกรรมการที่คอยตรวจดูมุมแดง มุมน้ำเงิน และกรรมการผู้ตัดสินยังไงอย่างนั้นเลย แอส แอล เอส และ ซี เอ็ม เอส นี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับกรรมการที่เก่งที่สุด คอยจับตาดูทุกหมัด ทุกเข่าที่นักมวยโปรตอนปล่อยออกมา และวิเคราะห์ว่าหมัดนี้น่ะมันหนักแค่ไหน เข่านี้แรงเท่าไหร่ และที่สำคัญก็คือ นักมวยคนนี้มีท่าไม้ตายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ส่วนอลิสนะครับก็จะเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่คอยศึกษาเหงื่อของนักมวย ฟังดูก็แปลกๆใช่ไหมล่ะครับ แต่เหงื่อของนักมวยโปรตอนเนี่ย มันก็จะมีความพิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่ามันคือควากูออนพลาสมาสสารที่เคยมีอยู่ทั่วไปในยุคเริ่มแรกของจักรวาล เหมือนกับน้ำทิพย์ในตำนานที่ว่ากันว่าดื่มแล้วจะเป็นอมตะ อลิสเองก็พยายามครับศึกษาน้ำทิพย์นี้ เพื่อไขปริศนาการกำเนิดของจักรวาล และสุดท้ายก็คือ แอล เอช ซี บี ก็จะเหมือนกับนักสืบครับที่คอยไขปริศนาว่าทำไมนักมวยถึงมีสองฝ่ายนะ ก็คือฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอาธรรม หรือว่าคือสสารกับปฏิสสารนั่นเองครับ ตามทฤษฎีแล้ว นักมวยทั้งสองฝ่ายนั้นก็ควรจะมีจำนวนเท่าๆกันใช่ไหมนะครับ แต่ปรากฏว่าฝ่ายธรรมะหรือสสารนั้นกลับมีมากกว่าฝ่ายอาธรรม หรือปฏิสสาร แอล เอช ซี บี ก็เลยต้องมาตามสืบหาความจริงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมฝ่ายธรรมะน่ะถึงได้เปรียบแบบนี้ เครื่องตรวจจับทั้งสี่ตัวนี้นะครับก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมเลยทีเดียว เหมือนกับทีมฟุตบอลครับ มีทั้งกองหน้ากองกลาง กองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูที่คอยส่งลูกเลี้ยงลูกแยงลูก แล้วก็ป้องกันประตูครับ เพื่อให้ทีมน่ะได้รับชัยชนะ เครื่องตรวจจับนั้นก็เช่นกันครับทำงานประสานกันเพื่อไขปริศนาของจักรวาล และหนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือฮิกโบซอนหรืออนุภาคพระเจ้าครับ อนุภาคที่ช่วยให้นักมวยนั้นมีน้ำหนักเหมือนกับโค้ชที่คอยฝึกฝนนักมวยให้แข็งแกร่ง ถ้าไม่มีโค้ชนักมวยก็คงผอมแห้งไม่มีแรงต่อยใครใช่ไหมล่ะครับ การค้นหาฮิกโบซอนเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรเลย เพราะว่า แอล เอช ซี เนี่ยมันต่อยกันเร็วมากๆครับ หนึ่งพัน ล้านครั้งต่อวินาที นักมวยเยอะแยะเต็มไปหมด จะหาโค้ชเจอได้ยังไงกันเนี่ย แล้วเครื่องตรวจจับของ แอล เอช ซี น่ะรู้ได้ยังไงว่าโค้ชน่ะอยู่ตรงไหน คำตอบก็คือเครื่องตรวจจับครับ มันมีตาที่ดีมากๆเลย เหมือนกับกล้องวงจรปิดที่สามารถซูมเห็นไฝบนใบหน้าของคนร้ายได้ยังไงอย่างนั้นแหละ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ซี เอ็ม เอส นั้นก็เป็นหนึ่งในเครื่องตรวจจับที่ซับซ้อนที่สุดประกอบขึ้นด้วยเครื่องตรวจจับย่อยหลายตัว ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากทีมนักสืบเลยครับ มีทั้งคนเก็บหลักฐาน คนตรวจลายนิ้วมือ แล้วก็คนที่ชันสูตร แท็กเกอร์นั้นก็จะเป็นเสมือนกับคนเก็บหลักฐานที่คอยดูนะครับว่านักมวยน่ะเดินทางมาจากไหน ต่อยไปทางไหน แคลอริมิเตอร์นะครับก็จะเป็นเหมือนกับคนตรวจลายนิ้วมือ ที่คอยวัดพลังของหมัดว่าแรงแค่ไหน เครื่องตรวจจับย่อยเหล่านี้นะครับทำงานร่วมกันเพื่อเก็บข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับนักมวย เหมือนกับทีมนักสืบครับที่ช่วยกันไขคดีเลยทีเดียว ในการค้นหาฮิกโบซอน นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็จะต้องมองหาลายนิ้วมือพิเศษ ที่เกิดจากการสลายตัวของฮิกโบซอน เหมือนกับการที่นักสืบมองหารอยนิ้วมือของคนร้ายนั่นแหละครับ และในที่สุดความพยายามของนักวิทยาศาสตร์นั้นก็ประสบความสำเร็จ ฮิกโบซอนนั้นถูกค้นพบเหมือนกับนักสืบที่จับคนร้ายได้ แอล เอช ซี ก็ได้สร้างข้อมูลมหาศาลเลยครับ เหมือนกับห้องสมุดขนาดใหญ่ที่เก็บหนังสือเอาไว้มากมายนับไม่ถ้วน ข้อมูลเหล่านี้นะครับมันก็เป็นขุมทรัพย์ที่นำไปสู่การค้นพบใหม่ๆมากมาย หนึ่งในการค้นพบที่สำคัญก็คือ ควาร์กองค์ประกอบพื้นฐานของสสาร เป็นเหมือนกับอิฐครับที่นำมาสร้างบ้าน ควาร์กนั้นบางชนิดก็มีอายุสั้นมาก เหมือนกับแมลงเม่าที่มีอายุอยู่ได้ไม่นาน แต่ควาร์กเหล่านี้น่ะมันกลับมีความลับของโครงสร้างจักรวาลซ่อนไว้ครับ เหมือนกับจดหมายแมลงเม่าพยายามจะส่งให้เราก่อนที่มันจะตายนั่นเอง ข้อมูลจาก แอล เอช ซี มันก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความรู้เดิมๆเหมือนกับที่เราเคยเชื่อว่าโลกแบนครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะโลกมันกลม ฟิสิกส์แบบดั้งเดิมก็ได้ทำนายรูปแบบการสลายตัวของควาร์กไว้ได้อย่างหนึ่งครับ แต่ว่า แอล เอช ซี น่ะกลับพบว่าควาร์กสลายตัวเป็นอนุภาคต่างๆในอัตราส่วนที่แตกต่างกันออกไปซะอย่างนั้นแหละ ความแตกต่างนี้น่ะมันก็อาจจะบ่งชี้นะครับว่ามันมีแรงชนิดใหม่ที่เราอ่ะยังไม่รู้จัก เหมือนกับที่เราอ่ะเคยคิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่จริงๆแล้วอ่ะดวงอาทิตย์ต่างหากแหละครับเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ แบบจำลองของมาตรฐานมันก็คือทฤษฎีที่เป็นรากฐานของความเข้าใจของเราเกี่ยวกับฟิสิกส์อนุภาค เหมือนกับกฎจราจรครับ ที่ควบคุมการขับรถบนท้องถนน แต่แบบจำลองมาตรฐานน่ะมันก็ยังไม่สมบูรณ์ ยังคงมีช่องโหว่อยู่เหมือนกับกฎจราจรที่ยังไงยังไงก็ยังมีคนฝ่าฝืนได้ครับ การทดลองที่ แอล เอช ซี น่ะมันก็ได้พบความผิดปกติในอัตราการสลายตัวของควาร์ก นักวิทยาศาสตร์ก็เลยตั้งสมมติฐานครับว่ามันอาจจะมีอนุภาคหรือแรงใหม่ที่มันนั้นส่งผลต่ออิเล็กตรอนแล้วก็มิวออน นักวิทยาศาสตร์นั้นก็เลยคาดการณ์ว่าอนุภาคใหม่นี้ก็คือซีโบซอน ซึ่งเป็นอนุภาคที่ตรวจจับได้ยาก หากมีการพบซีโบซอนจริง การค้นพบนี้มันก็จะช่วยพัฒนาแบบจำลองมาตรฐาน แล้วก็ไขปริศนาเกี่ยวกับจักรวาลได้ การค้นพบเหล่านี้นะครับ มันก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นก้าวสำคัญสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของนักฟิสิกส์ นั่นคือการรวมแรงพื้นฐานทั้งสี่ของธรรมชาติ เข้าเป็นทฤษฎีเดียวครับ เหมือนกับการรวมประเทศต่างๆ เข้าเป็นประเทศเดียวกัน เพื่อสร้างสันติภาพยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว แอล เอช ซี เครื่องจักรยักษ์ใต้ดินที่ชนอนุภาคตูมตามน่ะ มันก็เหมือนกับโรงสีบดข้าวเปลือกครับ ให้เป็นข้าวสาร แต่โรงสีของเราเนี่ย มันบดโปรตอนจนได้อนุภาคเล็กจิ๋วออกมาเพียบเลย แอล เอช ซี นะครับ ไม่ใช่แค่ของเล่นของนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แต่มันคือศูนย์รวมใจของมวลมนุษยชาติไปแล้ว เพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์กว่า หนึ่งหมื่น คนครับ จากทั่วทุกมุมโลกนั้นมาร่วมมือกัน เหมือนกับกองทัพบกที่ช่วยกันก่อสร้างจอมปลวก แอล เอช ซี นั้นก็คือความหวังของพวกเราครับ ที่จะไขปริศนาความลับของจักรวาล เหมือนกับแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่ขุมทรัพย์แห่งความรู้ และขุมทรัพย์ที่ว่านี้ก็คือนิวตริโนพลังงานสูง ที่มันนั้นเกิดจาก แอล เอช ซี นี่แหละครับ การค้นพบครั้งนี้มันก็ทำเอานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนั้นตื่นเต้นกันยกใหญ่ นิวตริโนนี้ก็เป็นอนุภาคที่แปลกประหลาดมากครับ เล็กจิ๋วสุดๆ เหมือนกับเมล็ดฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ แถมยังไม่มีน้ำหนัก ไม่มีประจุไฟฟ้า เหมือนกับวิญญาณที่ล่องลอยไปมาได้ ทะลุผ่านกำแพงได้ นิวตริโนนั้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มันสามารถทะลุผ่านสิ่งต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ในแต่ละวินาทีมันก็จะมีนิวตริโนนับแสนล้านตัววิ่งผ่านตัวเราไปมา นิวตริโนเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายแหล่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงดาว หรือแม้แต่กล้วยที่เรารับประทานครับ ใช่แล้วครับ กล้วยนี่แหละ มันสามารถปล่อยนิวตริโนออกมาได้ด้วย เหมือนกับเวลาที่เราอะเรอออกมาหลังจากรับประทานอาหารนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่านิวตริโนนั้นจะมีอยู่ทั่วไป แต่การจะจับนิวตริโนได้เนี่ย มันก็ยากมากเลยนะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้กันหรอกครับ พวกเขาเองก็พยายามหาวิธีการจับนิวตริโนให้ได้เหมือนกัน และในที่สุดแล้ว นักวิทยาศาสตร์นั้น พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับรอยเท้าของนิวตริโนจนได้ครับ เจมส์บอยส์นะครับ นักฟิสิกส์อนุภาคที่ CERN นั้นก็บอกว่าการค้นพบนิวตริโนนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับ มันเหมือนกับการที่เราอ่ะได้ค้นพบโลกใหม่ เพราะว่านิวตริโนนะจะช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลมากขึ้น เหมือนกับที่เราศึกษามด ก็จะทำให้เราเข้าใจระบบนิเวศตามไปด้วยนั่นเองครับ นิวตริโนพลังงานสูงที่ แอล เอช ซี เนี่ยก็เป็นนิวตริโนที่พิเศษมากเลยนะครับ มันเหมือนกับเพชรที่หายากครับ มันอาจจะช่วยไขปริศนาของจักรวาลได้ เช่นการเกิดดาว หลุมดำ หรือแม้แต่บิ๊กแบง มันเหมือนกับการที่เราอ่ะศึกษาฟอสซิล แล้วก็จะทำให้เราอ่ะเข้าใจประวัติศาสตร์ของโลกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แอล เอช ซี นั้นยังคงได้สร้างอนุภาคและปฏิกิริยาใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนครับ บรรดานักวิทยาศาสตร์นะครับก็เชื่อว่า แอล เอช ซี นั้นจะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะดีใจกับการทดลองที่ แอล เอช ซี นะครับ บางคนนั้นกลับกลัว แอล เอช ซี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหล่านักทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อในเรื่องลึกลับ พวกเขานะครับก็เชื่อว่า แอล เอช ซี เป็นเครื่องจักรปีศาจที่จะทำลายโลก พวกเขาก็ได้เชื่อมโยง แอล เอช ซี เข้ากับสุริยุปราคา ปีศาจ มนุษย์ต่างดาว และอีกหลายอย่างเลยครับ เหมือนกับนิทานหลอกเด็กเลยนะครับ พวกเขาก็บอกว่า แอล เอช ซี น่ะจะเปิดประตูมิติไปยังโลกอื่นๆได้ หรือแม้แต่ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ฟังดูแล้วก็น่ากลัวเลยนะครับ แต่จริงๆแล้ว แอล เอช ซี เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องราวลึกลับพวกนั้นเลยนะครับ แอล เอช ซี เป็นแค่เครื่องมือที่จะช่วยเราเข้าใจจักรวาลมากขึ้น เหมือนกับกล้องโทรทัศน์ที่ช่วยให้เรามองเห็นดวงดาวนั่นเองครับ แอล เอช ซี ก็ได้สร้างมรดกไว้มากมาย เหมือนกับพระเจ้าที่ได้สร้างโลก การค้นพบฮิกส์โบซอนในปี สองพันสิบสอง มันก็จะเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะนำเราไปสู่ความลับของจักรวาล